เป็นนางข้าหลวง
เป็นนางข้าหลวง
ไม่ใช่ดวงดารา เรามีชื่อว่านันทวัน
ชื่อนันทวันอย่างนั้นเหรอ
ชื่อนันทวันจ้ะ
พี่รัก น้องแน่อยากกอดแก้หนาว จริงนะแม่สาว แน่สวง
จริงหรือเปล่า
วันนี้น่ะลือคือนางข้าหลวงแม่ช่างโชช่วงเชิดชัน เจ้าช่างของพุทธ ประดุจจันเพลที่มันกระต่ายเต้น ตำต้อย ได้แต่งแงนคอ ลอคอยเจ้าสูงสุดซอย สุขสัน ก่อนจันจะรับ ดับบู กระต่ายคอจู ยายจัน โอ๊ย
มึงมาโดนกูเองนะ
เออฉันขอโทษฉันขอโทษนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
สบายตัวเลือด
ณัฐวรรณ โอ๊ย ณัฐวรรณ ณัฐวรรณ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตามไปเฮ้ยกลับมาก่อน
ธรรมชาติยามเช้าเมียสาวสดชื่นแต่กุสุมากลับตื่นวิตก อยู่ในตำหนักสิมันชักตระหนกสถานสะทก สะทอน
นึกว่าจะใช้อีก
ฝันเห็นเมียเราเจ้าพันนารายห่มผ้า สบายเชียงบ่า เมียเดินก้าวอย่างสมนางพญาเดินชมพฤกษาซับซ้อนแต่แล้วอยู่ๆก็มีงูใหญ่มันเลื้อยเข้า มาไร รวบรัด ผัวเสี่ยงชีวิต ไปจับงูพิษตวัดยอมให้งูกัดตายก่อน
โอ้ฝันฝัน
ผัววิ่งไปหาเมียเมินหน้าไม่เห็นพันนารายยายเพ่นหนีผัวน้ำเรียวเกี่ยวกายพันนารายไม่กลัวก็มีงูหนึ่งตัววิ่งตอน
โอมายังมีมาอีก
พอดีน้ำเฉียวเกี่ยวชายเห็นพันนารายเมียกระชากนิสบายของมัน สำคัญมากถูกคมน้ำพรากขาดพล ในฝันผมเจ็บ มันน้ำเหน็บดวงใจ คงจะไม่มีใครเหมือนข้า มืดมนมัวมึน เราตื่นขึ้นมา
ฝันร้ายนะพระองค์
มองเห็นน้ำตาเปียกมอน
เนี่ย
ใครฝันยังข้า เห็นผ้าขาดรักกำลังแคล้วคลาดสั่นคลอน
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ฝันไม่ค่อยดีเลยนี่
ไปหาพันอะไร
ตายแล้ว ทำยังไงดีเนี่ยสบายไป ไปแล้ว ตายแล้ว
ให้แปลกอุรากุสุมาตะลึงเห็นของสิ่งหนึ่งขวางหน้า พระเนตรประสบ พบ ผู้สาที่กุสุมามอบสมร เคยทรงเชียงบาผ้าสบาย ของพันนารายนารี นี่ตำหนักอยู่ที่โน่นฉะไหนมาหล่นตรงนี้
มันปลิวมายังไง
ห่างเสียจากที่ปัญจทร
ลมแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
หากเหมือนความฝันรักฉันคงฟาวแล้วหยิบสบายเมียสาวมาพิสูจน์ ดูความเหลื่อมล้ำชำรุด ด้วยเหตุอะไร จึงมนุษย์ไหลหล่น พันอะไร
นี่ของฟ้าหญิงพันนารายณ์
ตายแล้วอะไร สบายที่ล่วงเปื้อนเลือดเป็นดวงสีแดง สร้างความหวั่นไหว ดวงใจระแวงนี่โลหิตมันยังไม่แห้งสังห
ร นี่เลือดคนไหน มันเลือดใครกันแน่ มาเปื้อนชายแพรอาพรพันรายเจ้าอยู่ไหนพันรายเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า
องกุสุมานะครับ ที่ตกใจเห็นสบายเปื้อนเลือด จึงตามหาพันนารายเพื่อไต่ถามความจริง
พันราย ถามพันรายจะไปไหนเมียรัก เมื่อคืนพำนักที่ไหน
หม่อมฉัน พำนัก ตำหนักไหน เมียไม่ได้ ไปไหน หรอกนะ
สังเกตหน้ามนเมียน้องมนมองประหนึ่งนวลน้องอดนอน
ฟังคำท้าไทยหัวใจสะท้อนหมายสุนทร ที่เธอ
สบายทูลหัว ที่ผัวให้ตอนนี้ อยู่ใน เล่าน้อง
สบายที่ให้เก็บไว้ในห้อง สบายเป็นของ มีค่า
เจ้าเก็บไว้ในห้องหรือมากองไว้ในหับหรือเอาไปซับ โลหิต
เป็นจุดสักน้อยด่างพร้อยสักนิด เมียของประวิตรภาวะ
เมียจงบอกบง ผัว เลยส่งสบาย เมียจงบอกบงผัวจึงส่งสบายเปื้อนเลือด อะไรให้แม่เล่า
จึงเอ่ยปราศัยด้วยใจเศร้าๆเป็นเลือดของเราทาสาว
ชนายทาสาทาสี นิโลหิตเขาจึงมีแปลกมาก
นิ้ว โด นของมีดกรีดเชียนมา จนเลือดไหลหยาดเปื้อนผ้า
โถ ผัวแบบพี่มีแต่อาภัพ รักก็ต้องย่อยยับอับประโยชน์
คิดถึง ทเนศมีเหตุกำหนด น้ำตาไม่หยด นองหน้า
น้ำตาใจ ไหลมา บรรจบ
ไหล ท่วมทำนบ ใน นา
สร้างความประทับใจให้กับ พระองค์ท่านกุสุมาพร้อมด้วยพันนารายณ์ พบกับน้องออยพิชอินครับ
ไปพักเถิด
ไปขึ้นเฝ้า
ฉันหาพี่ตั้งนานพี่หายไปไหนมาเนี่ย
พี่น่ะไปทำธุระมาจะพาเจ้าไปขึ้นเฝ้า
เชิญนะพี่ไป
ไปมาด้วยกัน
เอ้า
อุ้ย ตัวอะไรวะ
ไอ้หนูคนนี้มันใครวะเนี่ย
อ้าวธนุรหัส
ทรงได้โปรด อาจจะโดนไม่ผลเกล้า
ขออนุญาต
บัดนี้ก็หม่อมฉัน พาทหารฝีไม้ลายมือดีมาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านแล้วพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณครับ
อยู่ทางไหนบ้างเล่า
อยู่ทางด้านบัดเบื้องซ้ายพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
เอ่อเดี๋ยวข้าขอเจอทีละคนแล้วกันนะ ข้าขอเจอไอ้ชุดเขียวก่อนได้ไหม
ได้พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เอาไปรับรางวัลกันก่อน
ไปรับรางวัลกันก่อน
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณรางวัลจาก
ไป
คนคนที่นี่เขา
ผู้มีอุปการะคุณใจดีด้วยนะครับ
ใจดีเนาะ รางวัลกันบ่อย
อ่ะไหนลอง เข้ามาใกล้ๆข้าสิ
ได้พี่
เฮ้ยบัลลังก์เจ้าจะมานั่งอะไรข้างบนนี่
อืม
ไปนั่งข้างล่าง
อืม
ทำไม
เออฟ้าใหม่รับรางวัลครับ
ก็เมื่อกี้ฉันออกมาก็นั่งตรงเนี้ย
ขอบคุณครับ
สมมุติว่าตอนนี้มันเป็นโรงลิมันเป็นโรงลิเกใช่ไหมปกติแล้ว
ใช่
สมมุติว่าตอนนี้เป็นท้องพระโรง
ใครเป็นพระ
กูเป็นเจ้า
เฮ้ยฉันเป็นโจ๊ก
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้ากับโจ๊กเจ้ามันต้องใหญ่กว่าโจ๊กอยู่แล้ว
เฮ้ยที่ไหนเขาเล่นกันเขามีแต่โจ๊กก็ใหญ่กว่าเจ้า
เจ้าใหญ่กว่าโจ๊ก
โจ๊กใหญ่กว่าเจ้า
มันใหญ่กว่ายังไงวะ
ก็โทษเจ้ามีสิทธิ์แค่แจก
เออ
แต่จั่วโจ๊กขึ้นมาที่แดกเลยนะพระองค์
มึงนี่ขึ้นมาเถียงกูแท้เถียงคำไม่ตกฟ้าเลยเนี่ย
เอาตกฟ้ากระตูดฉีกอะดิ
ไอ้มึงขึ้นไปทำไมเนี่ย
ไปได้น้ำขุ่นๆเลยนะ
น้ำใสพวกก็แทงกันไปแดกอะดิ
นี่มึงซ่าแค่ไหนเนี่ย
ฉันไม่ทราบหรอกแต่ฉันเยี่ยวเป็นฟอง
เอาใหญ่นะเอาใหญ่นะ
เอาเอาใหญ่ก็เอาคนอ้วนดิพระองค์
มึงเก่งแค่ไหนวะเนี่ย
เก่งไม่เก่งไม่รู้นักเลงเรียกพี่กะหรี่เรียกป๋า
เฮ้ย เถียงจริงๆเลย
เอ้า
เฮ้ยไอชิบเผง
ก็เกิดมา
ลงไป
เสนอหน้าไปนั่งกับเจ้า
นั่นนั่นใครอะ
ไอ้บันไลไส้มึงลงไปเลย
มหาดเล็ก
ใครอะเฮ้ยรูป
มึงไม่รู้ว่ากูเป็นใครโบ๊ะซะดิมึงเนี่ย
รูปรูปร่างเหมือนผอ.ตุ๊กกันนะ
ไปนั่งข้างล่างมีเรื่องจะถาม
ลงไป ไอ้บันไลไส้ทะลึ่ง ตีเสมอไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำ
มึงอะลงไปเลย
เนี่ยเขาเรียกแก่แล้วแก่เลยไง แหมแต่งสีหลักทองซะด้วย
สีเหลือง
เจ้าหนุ่มแปลกหน้า เจ้านามใดกันเล่า
เก้าหม่อมนามว่าธเนศพระเจ้าค่ะ
เจ้านามวัฒเนศ เจ้ามีสิทธิ์จะแงนมองฟ้ามองสิ่งที่เจ้าต้องการมองอย่าก้มหน้าอยู่เลยนี่เป็นคำสั่งจากข้า
จะดีหรือพระเจ้าค่ะ
เงยหน้าขึ้นเถิด
นันทวัน
เสด็จพี่เพคะ
ว่าไง
หม่อมฉันขอตัวเข้าพักก่อนนะเพคะ
นันทวัน นางข้าหลวงนี่หว่า อะไร
ถามท่านเนตรถึงเขตสำนักบ้าน เดิม เจ้าพักอยู่ไหน
กระหม่อมเป็นพาน อยู่ภัย บ้านคือป่าไม้ เสมอ
อยู่ป่า พงไพรปลอดภัยกว่าถ้าอยู่เมืองสิยังคาแขนขาดเห็นไหมเนี่ย
กระหม่อมเป็นชายยอมตายเพื่อชาติให้ชื่อประกาศก้องเกิด
เออเมื่อคืนวานแสงจันทร์สว่างเจ้าออกไปเที่ยวในบ้างนอกบ้าน
ตรอกไหนซอยไหน ยังไม่ชำนาญเลยไม่กล้าพุกพานพลำเพลอ
ทเนศมีเชา เฮ้ยเราชื่นชมรู้เรียมรู้คม ท่านคน
ไอ้นี่หัวไวไอ้นี่หัวไว
เราไม่ใช่นักปราชญ์ฉลาดล้นแต่ก็ไม่ใช่คน สเลอ
โบราณว่าไว้ อะไรชอบวออะไร มันหอชอบตั้งหู
ตั้งสติ ตั้งสติเพื่อน
อะไรชอบโต๊ะต่างอยากไปตั้งบนตู้นี่ทเนศ จะรู้กันแล้วเหรอ
คางคกหนังหออยากขึ้นวอบอกให้
คางคกคางคก
มาแรงปออยากใส่ตั้งหู มันน่าทุเรศมันเทศก็รู้อยากขึ้นโต๊ะตู้ตั้งเตอ
มันรู้ทุกอย่างเลยอ่ะ
คืนไหนจันทร์พองอะไรชอบมองจันเพนลืมตัวตื่นเต้นต่ำต้อย อะไร คุยพบแล้วยังไปกบเอาพลอยเห็นแล้วมันยังปล่อยพลั้งเผลอ
กระต่ายไฟฟัน
โอ้
ดวงจันทร์บนฟ้า
มันรู้ทุกอย่างเลยอ่ะ
รักใครไขว่คว้าเกินเขต
นั่นน่ะสิ
ฉลาด
ส่วนไก่นั่นเล่าข้าวหนึ่งเมล็ดดีกว่าหอยเม็ด เบอร์เลอ
มันจิกข้าว
เก่งนี่เจ้าเก่ง
ไม่เอาเพชร กินข้าว
ตั้งสติ
เออสิ
อาจารย์สอนไว้
สังเกตปัญญาท่านเนเจ้าหน้าเป็นใหญ่เจ้าไม่น่าอยู่ภัยของพี่ น่าหาเมียในวังเอาไปนั่งพัดวี
หัวดี ดี
รีบมีเมียสิ อย่าเซอ
ไอเรื่องเนื้อคู่อยู่คอเคียก้าวกลัวเป็นเตี้ยอุ้มคอม
ถ่อมตัวไปอีก
โอ
สูบแล้วจะพากลับมาให้พร้อมก้าวจึงไม่ยอมเพเยอ
้บ้า บ้าบ้าบ้า
เอ็งเจอบ้างหรือยังผู้ยังผู้หญิง
กล้าวยังหา รักจริง ไม่เจอ
สุดยอดมากเลยพระองค์ท่าน
เจ๋วมาก ถือว่าดี
ยืดยืด
แค่ลองปัญญาครั้งแรก
พระเจ้าค่ะ
เจ้าโชคดีแล้วที่เจ้าเจอธนุรหัส และเจ้ามาเจอข้ากุสุมาธิราชข้ายินดีต้อนรับพวกเจ้าแต่บัดนี้ ข้านั้น ได้เกิดศึกสงครามขึ้นที่ยังไม่จบสิ้น สิงห์ดำและสิงห์เพชร มันท้าข้ารบ
ฝ่าพระบาท
ข้าจะขอแต่งตั้งให้เจ้านั้นเป็นแม่ทัพยกกองทัพไปในครั้งนี้จำคำข้าไว้รับพระแสงไปจากข้าชนะกองทัพกลับมาขออะไรข้าจะให้รับพระแสงไปสัก ฮะ
อะไรอีกแล้ววะ
มันใส่แหวนเพชรหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่
มันเราเห็นเจ้าตกใจ
ใช่ที่ไหนแล้ว
นึกว่าขโมยแหวนเพชรเจ้าไป
ผม ผมมองทะเนศสังเกตนิ้วชำเลืองแลหลิวตาเล็ง เอานี่ผมทายไม่ออกและให้มันบอกมาเองเมื่อยามพรั่งเพลง
แอบฟังดิ
มันเผลอ ที่นิ้วขวา มีผ้าคาด อะไรไปบาดนิ้วเขา เป็นแผลติดกายแผลใหม่แผลเก่าเจ้าจะไม่บอกเราเชียวเหรอ เจ้าโดนน้ำเสียนเขียนสวนหรือเจ้าโดนแมวควร เล็บขีดหรือใครมาใกล้เอาอะไรมากีดหรือเจ้ามัวเล่นมีดตาเมอ ให้เจ้าเอ่ยคำถามตามพาทีว่าอะไร บาดที่นิ้วเธอไปโดนอะไรมา
เฮ้ยคิดก่อนตอบนะเว้ย
นิ้วมันมีตัณหา
ผมรู้เชิงชัน
ปัญหา
ทันเชิงชายจะตอบก็อายอ้อยอิง กลัวถูกเย้ยยอกเกิดแพ้เพราะผู้หญิง
อยากรู้
เลยไม่กล้าพูดจริงเพ้อเจอ เลยแกล้งกบเกลือน
ว่าไง
ไปเจอเพื่อนเก่า
อ๋อ
ตั้งวงดื่มเหล้าร้องรัก
ขี้เมานี่หว่า
อ๋อ
ชูทางใจ
เออ
ก้าวไปประจำพูดแบบประจำประเจอ เลยเอื้อมมือก้าวเข้าไปสะกิด
แล้วยังไง
เลยโดนคมมีดเพื่อนเกิด
เห็นไหมล่ะพอเมาแล้วไปยังก็เล่นมีด
เจ้ามาก
ไอ้นั่นน่ะสิ
ขออะไรข้าจะให้ยกทัพไป
ไป
ระวังระวังกันบ้างเว้ยเฮ้ย
เพื่อน
เหล้ายาปลาปิ้ง
ทำหน้าที่ให้เรียบร้อย กลับมาพระองค์มอบสิ่งหนึ่งสิ่งอย่างให้กับข้า
เออ
ต้องอย่างนี้สิวะเพื่อน
ไปเองก็รู้ว่าข้าจะขออะไร
เฮ้ยกูรู้อยู่แล้วเฮ้ยทหารแก่ไม่เกี่ยว
ขอให้โชคดีนะ ไป
ไป
สู้มัน
อ้าวเฮ้บัดนี้ธเนศเป็นแม่ทัพยกกองทัพไปต้านศึก ของสิงห์ดาบจะเกิดอะไรขึ้นครับติดตามชมกันต่อไปครับ
ฮิฮิฮิ
สุโลโลโล
มึงนามใด
ข้านามว่าธเนศเป็นขุนพลคนใหม่ของพระองค์ท่านมังสุมา
เป็นทหารของไอ้มัง
กุสุมาธิราช
กุสุมาธิรา
กูเล่นหลายเรื่องทำไมอ่ะ
คิดจะมาฆ่าคนอย่างกูสิงห์ดำฝีมือมึงแน่นะว่างั้นหรือ
เฮ้ย ก็ลองดูสิวะ
ก็ได้
ไประวังตัวเพื่อน เราทหารกุสุมาแพ้ไม่เป็น
ตามไป
โอ้เฮ้ ฆ่ามัน โอ้เฮ้ ฆ่ามัน ตาย ไอ้ว่องตาย
ลูกเป็ก ณ บัดนี้เราได้รับชัยชนะ
ดีมาก
กลับไปหาพระองค์ท่าน
กุสุมา
กุสุมาธิราช
เขาบอกไว้ว่า
ยนยกเว้นดาวและเดือนที่จะมอบให้ไม่ได้
งั้นมึงขอดวงอาทิตย์
ไม่ได้เองก็รู้ว่าข้าจะขออะไรข้าจะขอพระรานหลวง นันทวัน
จัดไป
ไป
กูจะขออีกสองตัวนั้น
โอ้พนารายใจอาวรณ์ดวงใจแม่หล่อน อ่อนล้า คิดถึงทเนศจะคิดเกินเลย แล้วจะลองเอ่ยด้วย น้ำตา
คิดอะไรเพคะ
จะบอกวันหนึ่งเมื่อถึงวาระ ว่าเราคือพระชายา สุขในหญิง เป็นสิ่งยืนยัน รักมันองค์กุสุม หญิงทุกข์ใจจังเลยพี่
องค์หญิงคิดอะไรไหมคะ ทำไปก็ไม่ดีแล้ว
เราได้ชายรีบมาถึงทเนศรีบบึง กลับมา แม่นางฟ้า นันทวัน ที่เรานั้นปรารถนา
ธเนศ
รักเกินพิกัดยามรัติการ รักเจ้า นั้น นานมา
เข้ามาได้ยังไง
ขอได้เพียงเคียงหมอนได้หนุนนอน หนึ่งเวลา
ธเนศ ธเนศเข้ามาได้ยังไง
ทำไมจะเข้ามาไม่ได้แล้วจะ เออฟ้าหญิงจะกลัวใครเห็นไปแล้ว
ธเนศก็รู้ว่าเราเป็นถึงแม่ห้ามนางหวง หากองค์กุสุมารู้เรื่องเข้า เจ้าน่ะมีความผิดนะรู้หรือเปล่า
แต่ตอนนี้ถ้าฟ้าหญิงเนี่ยไล่ธเนศออกจากห้องต้องมีคนเห็นเป็นแน่เอาอย่างนี้ไหมล่ะให้ธเนศนอนเนี่ยสักคืนหนึ่งแต่จะนอนอยู่กับพี่จะไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ย เฮ้ย ธเนศ
เอาอย่างนี้นี่เมื่อฉันเนี่ยนะให้เธอออกไปไม่ได้งั้นฉันก็ขอใช้สบายผืนนี้เป็นเครื่องแสดง
โอ้
กั้นกลางแล้วกันเธอเนี่ยอยากข้ามมาหาฉันแล้วฉันก็จะไม่ข้ามไปหาเธอ
ต้องมีที่กั้นด้วยเหรอ
แล้วมึงอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ต้องกั้นสิ
แม่นันทวัน
โอ้
อะไร
ใช่
และตะเภาแก้วตะเภาทองนี่ฉันขอนะ
เชิญ
พวงสองเลยเหรอ
เอาเป็นไรไปสองเด้ง
ต้องมีที่กั้นด้วยหรือไง
มึงไหวเหรอ
อย่าข้ามมานะ
เออข้ามไม่ได้เอามือสอดไปได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
เออข้าขอนอนสักคืนหนึ่ง สัญญาเลย ว่าจะไม่ทำอะไร พรุ่งนี้เช้าจะเฝ้าพระองค์ท่านทูลขอสิ่งที่อยากได้แต่ตอนนี้ไม่บอกหรอกว่าจะขอว่าอะไร
ไม่บอกเหรอก็ได้จะรอฟังก็ได้งั้นพักผ่อนเถอะพรุ่งนี้ต้องรีบไปเลยนะ
จ้ะ
มึงอะนอน
ถามจริง โต๊ะจีนเก็บแล้วเหรอ นี่แม่ตะเภาแก้วตะเภาทอง
ทำไม
ทั้งคู่อย่าตดนะกูบอกไว้ก่อนเลยนะ
หลับแล้ว มึงอะนอนได้แล้วพูดมาก
นอนไม่หลับเลยมึงสองคนนี่แหละ หายไม่รู้ว่ากลิ่นใครเป็นกลิ่นใครเลยเนี่ย
ไม่ได้มาหาพันนารายณ์ตั้งนาน ฉันอาจจะรู้ว่าฉันอาจจะยุ่งการเมืองมากเกินไป จนไม่ได้ให้ความรัก คืนนี้จะขอนอนกับพันนารายณ์เมียรักสักหนึ่งคืน หวังว่า เมียคงจะยังไม่หลับ พันนารายณ์ แขนขาดรับเคราะห์เพราะใครโทษผัว ก็ยังไม่ โทษเมีย ให้เมียสุขแสนถึงผัวแขนจะเสีย ขอเพียงแค่เมียสงสาร รุ่งฟ้า แขนกุดเฮ้ย สุดจะกัน ไอ้กฤษดา ผัวมัน ต้องกุด แต่พรางขยับพระเลิกกับต้องหยุด เห็นเมียกำลังสุด สุขใส ตัดใจไม่ค่า อย่าไปขวาง พี่ขอหลีกทางให้เธอ ใจน้องมันสก รุ่งฟ้าคนเซอ ลาทีนะเธอ ลาท่าน ลาทีนะเธอ ลาท่าน จะหนีไปให้ไกล พี่ให้โอกาส รักเรา ต้องขาด จากกัน